ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนเศรษฐศาสตร์ กับครูธนพงษ์ โชติสิริโสภณ การประยุกต์ใช้ทักษะการคิดเชิงอัลกอริทึมในการจัดการเรียนการสอน ช่วยให้นักเรียนฝึกทักษะการคิดอย่างเป็นระบบ แก้ปัญหาอย่างมีขั้นตอน และพัฒนาทักษะในการวางแผน ซึ่งสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในทุกสาระวิชา และในชีวิตประจำวันได้ ช่วยให้ผู้เรียนมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ และสร้างสรรค์วิธีการแก้ไขปัญหาที่ซับซ้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพ กิจกรรม หัวใจเศรษฐศาสตร์ โยนเงินให้ หนึ่งหมื่น บาท ลองจัดสรรดู แน่นอนนะครับว่าทรัพยากรของโลกเราเนี่ยมันมีอยู่อย่างจำกัด แต่ความต้องการของมนุษย์เนี่ยมีอยู่อย่างไม่จำกัดฮะ ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องหาวิธีในการจัดสรรเงิน หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยให้เพียงพอต่อความต้องการ และมีประโยชน์สูงสุดนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูไอเดียสุดเจ๋งของนักเรียนแต่ละกลุ่มกันนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง ไปกันเลย ทุกคนจะสังเกตเห็นได้ว่านักเรียนมีวิธีการลงทุนที่หลากหลายมาก ไม่ว่าจะเป็นการซื้อกองทุนรวม การปล่อยกู้ เทรดหุ้น การซื้อพันธบัตรรัฐบาล การเก็บไว้เป็นเงินฉุกเฉิน หรือบางกลุ่มก็ไปรับสินค้ามาขายของออนไลน์ครับ
เราได้ก็คือยอดทั้งหมดนั้นก็คือของเราเลย
แล้วถ้าคุณไม่ได้ล่ะคะ ถ้าเราไม่ได้เราก็มีเงิน
เงินดอกเบี้ย
เราก็มีดอกเอเงินปันผลที่เราได้จากครั้งก่อนนะคะ แล้วก็มีเงินส่วนอื่นที่เราลงทุนนะคะมาหมุนเวียนใช้ในชีวิต
ถ้าเสื้อผ้าในสต็อกขายไม่ได้
ขายไม่ได้แล้วก็เปลี่ยนไปขายอย่างอื่นแทนที่มันเป็นกระแสที่มันมีคนสนใจ
อืม
แล้วเสื้อผ้าที่เหลือนี่จะทำไง
เยอะขึ้น
อืม
เราเสื้อผ้าที่เหลือเราก็จะลดราคาเพื่อให้แบบมีคนแบบสนใจมากขึ้น แล้วก็จับต้องได้ดีมีคนแบบ
เอาล่ะ เมื่อ present จบแล้วก็เป็นหน้าที่ของเพื่อนๆในห้องเรียน ที่จะมาโหวตกันว่าธุรกิจของใครน่าสนใจ และมีการบริหารงบประมาณ หรือทรัพยากรที่ดีที่สุดนั่นเองนะครับ ต่อไปเพื่อให้เกิดทักษะการคิดเชิงระบบ วันนี้คุณครูจะขอนำเสนอการใช้แผนผัง flowchart เข้ามาช่วยเป็นตัวจัดการเรียนรู้ เพื่อให้นักเรียนเนี่ยสามารถมีทักษะการคิดเชิงเป็นลำดับขั้น และคิดอย่างเป็นเหตุเป็นผลได้
ขาดทุน ถ้ามันได้กำไรเราก็จะจบ แต่ถ้ามันขาดทุนเราก็ต้องวนไปดูว่าของเรามันผิดพลาดตรงไหน ในการ
อืม
การลงทุนของเราเนี่ยครับ
มาถึงตรงนี้แล้วนะครับ เราลองมาดูผลงานของน้องๆนักเรียนทุกคนกันดีกว่าครับ ว่าจะเป็นยังไง ไปดูกันเลย
ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับผัง flowchart เรื่อง เอ่อการเปิด ร้านขายเสื้อผ้าวินเทจมือสองครับ ซึ่ง ผมจะเปลี่ยนมาเป็น แผนแผนผัง flowchart เพื่อทำให้อธิบายและเข้าใจง่ายขึ้นครับ เริ่มจากเริ่มต้น แล้วก็รับเงินหนึ่งหมื่นบาทครับ ผมตัดสินใจที่จะไปซื้อเสื้อผ้ามือสองวินเทจ มาขายครับ ซึ่งแบ่งกันปฏิบัติงานเป็น เก็บเงิน เก็บเก็บเงินหมุนเวียน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซื้อเสื้อมาขาย สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เงินเก็บ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วผมตัดสินใจที่จะ ขายเสื้อผ้าเลยครับ ถ้าผมได้กำไรคือผมจบ หรือถ้าผมไม่ได้กำไรนะครับ ผมจะเอาเงินเก็บ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไว้หาธุรกิจ หรือว่าไปทำธุรกิจต่อครับ ขอบคุณครับ
เลิศปรบมือ
ก็ เอาไปลงทุนเกี่ยวกับสิ่งที่อยากจะลงทุนก็คือตัวแทนรับจำหน่ายสินค้าต่างๆ แล้วมันก็แล้วก็จะมีการปฏิบัติงาน คือการที่เราจะเอา ทำเป็นส่วนต่างๆ เงินที่เราได้รับเราจะเอาไปทำอะไรเราบ้าง จะมีอยู่สามส่วน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบ แล้วก็ยี่สิบ หลังจากนั้นเราก็รับข้อมูลสินค้าแล้วก็บริการ สินค้าที่เราจะนำมาขาย เมื่อรับข้อมูลแล้วเราก็ตัดสินใจขาย ถ้าเราขาดทุนเราจะเอาเงินที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เกี่ยวกับการหมุนเวียน แล้วเราจะเอามาลงทุนอีกครั้ง และถ้าได้กำไรเราก็จะเอาเงินที่ได้กำไรไปลงทุนค่ะ
เลิศ
กิจกรรมดังกล่าวช่วยส่งเสริมให้นักเรียนเกิดทักษะการคิด สามารถนำไปปรับใช้ในกิจกรรมชุมนุมและในชีวิตประจำวันได้